สำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับต้องห้ามพลาดนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้สุดพรีเมียมไว้ใช้สักหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่ารถปีใหม่มากนะครับปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์คันนี้เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับรุ่นนี้เลยนะครับยอดฮิตยอดนิยมและที่สำคัญนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับกับ Toyota Alphard สองจุดห้า SC คันนี้นะครับกับตัวรถคันนี้นะครับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้สุดพรีเมียมอยู่คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับมาครับเรามาดูภาพรวมของตัวรถคันนี้กันนะครับตัวรถคันนี้แน่นอนนะครับอย่างที่สันบอกอยู่แล้วว่าเป็นรุ่นท็อปสุดตัว Alphard สองจุดห้า SC นะครับความสวยงามแน่นอนตัว Alphard นี่ครับโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับพร้อมโลโก้ทำให้ตัวรถนะครับมีความเรียบหรูสวยงามแล้วก็ที่สำคัญดุดันด้วยนะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเพิ่มมิติของตัวหลอดข้างในนะครับดูครับจะมีหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด สาม หลอดเลยนะครับให้ความหรูหรานะครับแล้วก็ความสปอร์ตเนี่ยที่มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวล้อนะครับตัวลายเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับสำหรับการดีไซน์นะครับของตัว Alphard แน่นอนนะครับตัวรถตู้ขนาดพรีเมียมนะครับจะมีไซส์ขนาดความยาวที่ค่อนข้างยาวเลยนะครับและภายในห้องโดยสารนะครับก็จะกว้างขวางด้วยนะครับแล้วมาในส่วนของด้านข้างนะครับตัวประตูเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับสามารถเปิดสไลด์ด้วยระบบไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนี่ครับแล้วจุดเด่นภายในนี่เรามาดูกัน และสำหรับตัวเบาะของ Alphard นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ Executive Power Seat นะครับที่สามารถปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้าได้ แล้วก็มีตัวนี่ครับ ตัวรองน่องของเรานะครับสามารถปรับเอนเอียงนอนได้เลยนะครับแบบสบายๆนะครับทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวาเลยนะครับที่เป็นแบบ Executive Power Seat นะครับที่เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับและภายในนะครับของตัว Alphard สองจุดห้า SC รุ่นท็อปตัวนี้นะครับก็คือโดดเด่นด้วยก็จะมีไฟ Ambient Light นี่ครับที่เราสามารถปรับ Color นะครับโทนสีได้หลายโทนสีเลยนะครับตามที่คุณลูกค้าเนี่ยต้องการเลยนะครับและสำหรับช่องแอร์ด้านหลังนะครับก็สามารถปรับแยกอุณหภูมินะครับอิสระจากด้านหน้าได้เลยนะครับและสำหรับเบาะฝั่งขวานะครับนี่แล้วเวลาเรานั่งฝั่งขวานะครับนี่ จะมีตัวเก๊ะตรงกลางนะครับที่สามารถวางอาหารเครื่องดื่มนี่เล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะครับและในส่วนของม่านนะครับนี่ก็จะมีม่านด้านข้างนะครับให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วก็จะมีส่วนของจอที่เป็นแบบ Entertainment นะสามารถใส่ซีดีดูหนังฟังเพลงได้ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในรุ่น Alphard คือการเดินจากในส่วนของ ด้านหน้าไปด้านหลังเราจะมีตัวของ walk floor ตรงกลางเดินง่ายช่องค่อนข้างกว้างไม่เล็กจนเกินไปนะและมาในส่วนของด้านหลังนะครับก็นั่งได้แบบสองคนแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับเอนเอียงองศาได้ด้วยนะครับ ด้านหลังนั่งไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเพราะว่ามีช่องแอร์ทุกตำแหน่งเลยนะครับสำหรับตัว Alphard ในรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่านะครับตัว Alphard เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่มียอดขายที่ดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับนอกเหนือจากตัวรุ่นรถนะครับที่เป็นยอดฮิตยอดนิยมแล้วขายดีแล้วนะครับความพิเศษของ Alphard คือเวลาเราได้นั่งเนี่ย หรือเราได้ขับขี่ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยให้ความนุ่มนวลขับง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายขับได้แบบสบายๆเลยจะออกนอกเมืองหรือใช้ในเมืองต้องบอกว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วยิ่งสำหรับนะครับคุณลูกค้าที่มีครอบครัวขนาดใหญ่เห็นไหมครับเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย ห้าคนหกคนเจ็ดคนนั่งกันได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็มาในส่วนของฝั่งตำแหน่งของผู้ขับขี่กันบ้าง อ่าลองดูเห็นไหมครับตัวเบาะคู่หน้าต้องบอกว่านั่งสบายมากนะครับเบาะหนังที่เขาให้มาเนี่ยนุ่มนวลเลยนะครับแล้วที่สำคัญตัวเบาะนะครับคู่หน้าเนี่ยนะครับจะมีระบบเบาะเย็นและเบาะร้อนด้วยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาให้เหมือนกันเลยนะครับและสำหรับตัวเบาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยได้สามคนนั่งเลยนะครับสำหรับตัวหน้าจอนะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ทั้งหมดเลยนะครับและที่ชอบในส่วนของตัวคอนโซลคือการดีไซน์ไหมครับเป็นคอนโซลช่องขนาดใหญ่เลยนะครับและปุ่มตำแหน่งต่างๆในการใช้งานเป็นแบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับนี่เพิ่มความแรงของพัดลมใช้นิ้วแค่สัมผัสเท่านั้นเองและสำหรับผู้ขับขี่นะครับก็ยังสามารถปรับอุณหภูมิความร้อนความเย็นหรือความแรงของพัดลมเนี่ยในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังได้ด้วยนี่ครับกด ปุ๊บเราก็ control ด้านหลัง อุณหภูมินี่ครับเราเลือกให้ด้านหลังได้เลยนะครับหรือด้านหลังจะปรับแยกอิสระก็ได้นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใช้งานง่ายแล้วก็ที่สำคัญขับดีด้วยนะครับและสำหรับตัว สองจุดห้า นะครับ Alphard คันนี้นะครับต้องบอกว่ามาพร้อมด้วยเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า ดี โอ เอช ซี นะครับหรือ Dodge Overhead Camshaft นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าอัตราการเร่งดีตั้งแต่รอบต้นยันถึงปลายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับยังให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าด้วยนะครับแล้วตัวเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับขับขี่นุ่มนวลนะครับการเปลี่ยนเกียร์ smooth แทบไม่มีรอยต่อของเกียร์ในการขับขี่เลยนะครับหรืออัตราการเร่งต่างๆนะครับการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยถือว่า smooth มากเลยนะครับแล้วการขับขี่ช่วงล่างอย่างที่บอกแล้วนุ่มนวลแล้วการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับตัว Alphard ตัวนี้นะครับต้องบอกว่ารถยอดฮิตยอดนิยมอย่างแท้จริงเลยนะครับและในส่วนของหลังคานะครับจะมีในส่วนของหลังคาเนี่ยเป็นแบบสองช่องช่องแรกเนี่ยจะเป็นแบบ moonroof นะครับสามารถเปิดระบายความร้อนได้เล็กน้อยนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังคาแบบ panoramic glass roof เลยที่สามารถเปิด นี่ครับเป็นชิ้นใหญ่ได้เลย เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสะดวกสบายมากเลยคือตัวนี่ลองดูนะครับด้านบนจะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเราสามารถ control ในเรื่องของการเปิดและปิดประตูจากด้านหน้าได้เลยนี่ครับค่อนข้างสะดวกสบายแน่นอนนะครับอ่านี่ผมผมปิดฝั่งซ้ายอ่ะผมจะเปิดฝั่งขวานี่ครับ กดที่สวิตช์เห็นไหมครับเราสามารถ control ทุกอย่างในตำแหน่งของผู้ขับขี่ได้เลยนะครับทั้งคันนะครับผมนี่เปิดปิด ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Alphard สองจุดห้า SC คันนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า แรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเราสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อครับมาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับการดีไซน์ไฟเห็นไหมครับดูครับเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่ให้ความสวยงามนะครับแล้วส่วนของประตูฝาท้ายนะครับนี่ครับเปิดขึ้นมาจุดเด่นเลยคือห้องเก็บสัมภาระด้านหลังโอเคครับตอนนี้ครับเราใช้งานกันแบบ ห้าถึงหก คน ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็ยังพอมีเหลือวางกระเป๋าเดินทางเนี่ยสองสามใบยังพอใส่ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเราไปเป็นแบบครอบครัวขนาดเล็กนะครับเดินทางกันสี่คนพ่อแม่ลูกนะครับตัวเบาะหลังเนี่ยเราสามารถปรับพับได้แบบง่ายๆเลยนะครับไม่ยากลองดูกันนะครับนี่ครับตัวเบาะเห็นไหมครับปรับสามารถปรับเอนได้ด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองพับเบาะให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บพับลงไปปึ๊บ เห็นไหมครับ พับได้ง่ายเลย แขวนนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ครับ น้ำหนักเบาครับตัวเบาะไม่หนักเลยคุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับตัวนี้ พอพับเก็บปุ๊บนี่ครับสิ่งที่จุดเด่นคือกระเป๋าเดินทางเราจะมีความจุที่มากขึ้นนะครับฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับกดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลย อ่าเห็นไหมครับเอาเป็นว่าตัวรถตู้ Alphard สองจุดห้า SC คันนี้นะครับปีรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้สุดพรีเมียมอยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับ ยนตกรรมสำหรับคลาสระดับผู้นำและครอบครัวขนาดใหญ่นะครับกับ Toyota Alphard สองจุดห้า SC คันนี้นะครับมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ